بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ ติดตามรายการบ้านนี้มีรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของ ลักษณะ สตรีที่ดีนะก็คือภรรยาที่ดีนั่นแหละพี่น้อง คือถ้าเขายังไม่แต่งงานเนี่ยนะเขาก็จะมีคุณสมบัตินะลักษณะที่ดีต่างๆแต่ถ้าแต่งงานแล้วหน้าที่ก็จะเพิ่มขึ้นนะก็เกี่ยวข้องกับสามีด้วย ดังนั้นเนี่ย เรื่องของลักษณะสตรีที่ดีเนี่ยพี่น้องมันก็จะถูกระบุไว้ในหนังสือหลายเล่ม แต่วันนี้นะครับที่ผมนำมาเนี่ยอยู่ในตำรับตำราที่ชื่อว่าฮายาตุซาวจียะห์ก็คือการใช้ชีวิต สามีภรรยา ซาวจียะห์ก็คือการเป็นสามีภรรยากัน นะบิฮิลละซะลาฟียะห์ นะด้วยกับการ ดูแลนะหรือมารยาทห้อมล้อมด้วยกับมารยาทของอะไรของ ชาวสลัฟ นะเพราะ คำพูดที่ผมจะนำมาเนี่ยก็คือเป็นบุคคลในยุคสลัฟที่ถูกถามพี่น้อง นะที่ถูกถามถึงคุณลักษณะของภรรยาที่ดีแล้วท่านก็ตอบออกมาพี่น้อง นะทั้งหมดที่เนื้อหาที่ตอบมาเนี่ยสอดคล้องกับเรื่องราวของศาสนาหมดเลย คือถ้าจะแบ่งมีหะดีษยกขึ้นมาเนี่ยก็ได้ แต่เขารวมเอาไว้พี่น้องถึงคุณสมบัติต่างๆนะ ประการแรกเลยพี่น้อง ที่ เชคท่านนี้ได้ตอบ นะท่านตอบว่าลักษณะของสตรีที่ดีนะก็คือสตรีที่ นางจะทำให้พระเจ้าของนางพึงพอใจหรือพึงพอพระทัย นะนางจะทำให้อัลลอฮ์พึงพอพระทัยในตัวของนาง นั่นหมายความว่าเรื่องศาสนามาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม นั้นผู้หญิงที่ไม่คุมฮิญาบผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊เนี่ยถามอัลลอฮ์พอใจไหมเนี่ยไม่พอใจผู้หญิงไม่ละหมาดล่ะอัลลอฮ์ก็ไม่พอใจ ผู้หญิงที่มารยาทกะขะอัลลอฮ์ไม่พอใจพี่น้อง เห็นยัง เรื่องศาสนาสำคัญที่สุดนางก็จะเคร่งครัดในเรื่องของศาสนา ต่อมาข้อที่สองอ่อนโยนต่อสามี ไม่ใช่เสียงเนี่ยแหมแวดแวดแวดวันๆไม่ใช่พี่น้อง <laughs> เสียงต้องเป็นเสียงที่อ่อนโยนกับสามีการปฏิบัติที่อ่อนโยนกับสามี ไม่ทิ้งบ้าน ไม่ทิ้งบ้านก็คืออยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน อยู่ติดบ้าน จะออกไปไหนก็ต้องขออนุญาตสามี รักษาละหมาดครบ5เวลา นี่งานเหมือนนี่คือเรียกอิบาดะห์หลักใช่ไหมน้อง นะผู้หญิงคนไหนที่ ไม่ละหมาดนะหาความดีงามในตัวเธอไม่ได้ นะยากพี่น้อง ถ้าผู้หญิงที่ไม่ละหมาด นะครับ ต่อมา ไม่เปิดเผยความลับของนางแก่ผู้ใด สำคัญไหม หลายๆคนเนี่ยชอบไปติดเรื่องของ พวกอะไรนะข่าวดาราเยอะก็สิบแฉ เนี่ยเห็นไหมพอพูดแฉปั๊บเนี่ยอยากรู้เลย พอบอกก็สิบปั๊บเนี่ยเริ่มอยากรู้ นะดังนั้นลักษณะของสตรีที่ดีจะไม่เปิดเผยความลับของนางแก่ผู้ใด นะเมื่อใดที่นางพูดนางก็จะลดเสียงให้เบา ดีไหมพี่น้อง พูดด้วยก็เสียงเบา นะ เป็นผู้มีเกียรติในกลุ่มชนของนาง นะ คือเป็นที่ยอมรับนะถ้าพูดง่ายๆในวงในญะมาอะห์ของสุภาพสตรีเนี่ยนางอาจจะมีเพื่อนมีอะไรเนี่ย แน่นอนบรรดาเพื่อนๆของนางก็จะ ให้การยอมรับถึงอะไรพี่น้องถึงเกียรตินะถึงความ ถึงในลักษณะคุณงามความดีของนาง ต่อมาพี่น้องเชคก็บอกต่อว่า แต่จะแสดงออกถึงการอ่อนน้อมไม่เย่อหยิ่ง ผู้หญิงที่อ่อนน้อมนะครับไม่ได้เย่อหยิ่ง ปฏิบัติสามีของนางเป็นแม่นมให้แก่ลูกๆของนาง เวลามีลูก นางจะไม่ ปฏิเสธ การให้นม นะบางคนมีนะเดี๋ยวนี้พี่น้องผู้หญิงบางคนเนี่ยกลัวเสียทรงมั่งอะไร นะเจ็บมั่งแหละเดี๋ยวลูกกัดมั่งแหละก็เลยเป็นไง หย่านมเร็วนะคือบางทีก็ไม่ให้กินเลยให้กินนมกระป๋องแล้วสุดท้ายลูกก็เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะนมแม่นั้นถือว่าเป็นอะไรพี่น้อง เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเด็กทารกแล้วแล้วก็มีคุณประโยชน์อย่างมากมาย ป้องกันโรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ ต่อมาบ้านของนางเป็นดันสวรรค์อันใกล้ นะ คือนางก็จะอยู่กับบ้านมีความสุขเหมือนสวรรค์พี่น้อง นะ ออกไปไหนไม่อยากออกไปไหน เมื่อเห็นสิ่งดีๆจากสามีนางก็จะขอบคุณ นะเห็นไหม สามีก็อยากทำให้ พอนามีให้สตางค์ให้นะก็เข้ามากอดเข้ามามอบอะไรสิ่งดีๆนางก็จะขอบคุณ และเห็นสิ่งไม่ดีจากตัวของสามีนางก็จะอดทน โอ้โหพี่น้องสำคัญมากเลยนะ ขอบคุณถ้าเป็นเรื่องที่ดีอดทนในเรื่องที่ไม่ดี เมื่อสามีเข้าหานางจะดีใจแล้วก็ยิ้มแย้มแต่เมื่อสามีออกจากบ้านไปนางก็เสียใจและคิดถึงคะนึงหา เมื่อเขาโกรธนางก็จะยอมรับผิดและนิ่งเงียบ เมื่อเข้าหาสามีนางก็จะทำให้เขาประทับใจ เมื่อสามีไม่อยู่นางก็จะรักษาสิทธิ์ต่างๆของเขาเป็นอย่างดี และเมื่อนางเห็นข้อตำหนิในตัวเขานางก็จะปกปิดมันไว้ นะ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดให้ภรรยาของเรามีลักษณะเหมือนผู้หญิงคนนี้ด้วยเถิด ลองดูซิพี่น้องมีกี่ข้อ คนบอกปวดขมับเลยอาจารย์เอ้ย ฟังมาแล้วเนี่ยปวดขมับแล้ว เพราะว่าอะไรล่ะไอ้ที่บอกอยู่กับบ้านเนี่ยนะอยู่ไม่นิ่งแล้วอยู่กับบ้านเนี่ยมันร้อนนะ ถ้าอยู่บอกช้อปปิ้งเนี่ยอันเนี้ยอยู่ได้ นะก็หลังจะบอกพี่น้องว่า สตรีสมัยนี้นะครับบางครั้งก็ไปเสพสื่อ ใช่ไหมไปเสพสื่อไป ดูฝรั่งเยอะพี่น้องไปดูยุโรปเยอะ นะ ก็เอามาใช้ นะแล้วพอเอามาใช้เนี่ยพี่น้องบางที ไอ้คนที่มันเปิดเนี่ยบางทีมันเป็นดารานะ แต่ไอเราเนี่ยไม่ใช่พี่น้อง ไปมามันดูแล้วมันก็ไม่สวยงามแล้วก็บาปด้วยนะครับดังนั้นก็ฝากกับพี่น้องว่า สิ่งที่ ชาวซาลัฟท่านนี้เนี่ยได้พูดเนี่ยพี่น้อง ถ้า ภรรยาของเราหรือถ้าคนฟังวันนี้อาจจะยังไม่ได้แต่งงานนะ ก็ ถ้าภรรยาในอนาคตของเราเนี่ยมีคุณลักษณะครบถ้วนสมบูรณ์เลยเนี่ยพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นของที่เลอค่ามากๆนะ เป็นของที่เลอค่ามากๆนะทุกวันนี้พี่น้องครับอย่างที่เห็นว่า เรื่องของ การดูแลลูกๆเนี่ย บางคนก็นะผลักภาระไปที่โต๊ะมั่งแหละเดี๋ยวนี้เยอะนะพี่น้อง สุภาพสตรีไม่ค่อยไม่ใช่ ภรรยาหรือคนที่เป็นแม่เนี่ยบางครั้งก็ไม่เลี้ยงลูกด้วยกับตัวของนางเอง ไปให้โต๊ะเลี้ยงนะโต๊ะความจริงก็รักหลานนั่นแหละนะ โต๊ะก็อยากเลี้ยงด้วยแหละแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่โต๊ะที่ต้องเลี้ยงมันหน้าที่ใคร มันหน้าที่แม่เขาต้องเลี้ยง โต๊ะไม่มีนมให้กินเนอะพี่น้องนะ แล้วปรากฏว่าเมื่อผู้หญิงละทิ้งหน้าที่หลัก ลูกที่ออกมาหรือลูกที่เกิดมาเติบโตมาเนี่ยจะเกิดปัญหา ผมสัมผัสได้หลายกรณีหลายเคสนะครับที่ แม่ไม่ได้เป็นผู้เลี้ยงลูกด้วยกับตัวเองเนี่ยลูกมีปัญหาบางคนมีสมาธิสั้น บางคนฟันผุหมดปากเลยพี่น้องรู้ไหมเพราะอะไรเพราะโต๊ะเอาลูกอมให้กินตลอด เพราะโต๊ะเนี่ยก็ตามใจหลานบางคนโต๊ะก็ให้โทรศัพท์ลูกเล่นตลอด จนกระทั่งมีปัญหาทางสายตาบางคนพูดช้าพี่น้อง แล้วก็ความรักเนี่ยเด็กสัมผัสได้นะครับ แม้ว่าจะโต๊ะจะให้คนอื่นจะให้มากมายแต่ถ้าไม่ได้รับความเอาใจใส่ความรักจากแม่ เด็กจะเกิดปัญหาแต่เราเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเราคิดว่าสตางค์มันยิ่งใหญ่พี่น้องมันสำคัญ แต่โลกของเราเนี่ย ที่เราเบ่งออกมาเราอุ้มท้องออกมาแต่เรากลับไม่ให้ความสำคัญพี่น้อง แล้วเกิดปัญหาไปหลังเนี่ยเราจะไปโทษใครไม่ได้เลยพี่น้องนะดังนั้นพ่อนะครับออกไปทำงานให้คนดูแลลูกของเราคือคนที่เป็นภรรยาแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครดูแล ลูกของเราได้ดีเท่ากับภรรยาของเรานะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะถึงข้อหนึ่งที่บอกว่านางจะเป็นแม่นมที่ดีให้กับลูกๆนะเอาข้อเดียวเนี่ยพี่น้องนะถ้าทำได้เนี่ยฮัมดุลิลละห์เลยนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์